สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก้าวไกลแพ้หมดรูป ชวดประธานสภา นายกและนิรโทษกรรม ก้าวไกลกระอักถูกหลอกหนุนวันนอนั่งประธานสภา ด้านรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตีมึนไม่เคยเห็นข้อตกลง ยันเพื่อไทยชัดเจนแต่ต้นไม่เห็นด้วยกับกฎหมายนิรโทษกรรมดับฝันช่วยธนาธรปิยบุตรแกนนำเยาวชนพ้นคดีหนึ่งหนึ่งสอง ด้านรองศาสตราจารย์ยุทธพรชี้หากประธานสภาไม่เซ็นอนุมัติก็เสนอแก้กฎหมายไม่ได้ ขณะที่แนวคิดใช้สภาเยาวชนเดินเกมการเมืองแทนสสก้าวไกลส่อชวดเช่นกัน อีกทั้งไร้ความหวังดันพิธานั่งนายกเหตุวันนอระบุเสนอโหวตพิธาแค่สองครั้ง ศึกชิงตำแหน่งประธานสภาครั้งนี้เรียกได้ว่าก้าวไกลพ่ายหมากกลของเพื่อไทยแบบหมดรูป เพราะนอกจากพรรคก้าวไกลจะไม่ได้เป็นประธานสภาโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลต้องกลืนเลือดแถลงยกตำแหน่งให้นายวันมูฮัมหมัดนอมะทาสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาตินั่งเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรแทนแล้ว ยังมีแนวโน้มว่าข้อตกลงเรื่องการผลักดันนิรโทษกรรมแลกกับการยกที่นั่งประธานสภาให้พรรคร่วม เอ็ม โอ ยู นั้นน่าจะสูญเปล่า เสียเก้าอี้ประธานสภาไปฟรีๆโดยไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับมาเลย และไม่ใช่แค่เรื่องนิรโทษกรรมเท่านั้นแต่ยังมีผลให้หลายนโยบายของก้าวไกลไปไม่ถึงฝัน ส่อแท้งกลางทาง แม้แต่การโหวตเลือกนายกตามกลยุทธ์ที่ก้าวไกลวางไว้ไม่สามารถทำได้ เพราะหากดูจากท่าทีของพรรคร่วมแล้วไม่มีใครตอบรับสิ่งที่ก้าวไกลต้องการเลย เริ่มจากคำแถลงในการแสดงวิสัยทัศน์ของนายวันนอร์ซึ่งประกาศว่า จะน้อมนำพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานแก่สมาชิกรัฐสภามาเป็นแนวทางปฏิบัติและจะทำหน้าที่ด้วยความเป็นกลางทางการเมือง ส่วนการโหวตเลือกนายกซึ่งพรรคร่วมจะเสนอชื่อนายพิธานั้นในฐานะประธานสภาจะเสนอโหวตสองครั้งแต่มากกว่านั้นทำไม่ได้ อย่างน้อยต้องมีโหวตเลือกสองครั้งมากกว่านั้นไม่กล้าจะคิดไปเพราะเราต้องเคารพสมาชิกสภาบ้าง หากเราทำตามใจแล้วสมาชิกไม่ร่วมมือเขาไม่มาประชุมมันก็ประชุมไม่ได้ มันไม่ขึ้นกับว่าประธานอยากจะจัดกี่ครั้งมันขึ้นกับความร่วมมือกันของสมาชิกนายวันนอร์กล่าว เนื่องจากชัดเจนแล้วว่าสมาชิกวุฒิสภาจะไม่โหวตให้นายพิธาเป็นนายกซึ่งจะส่งผลให้เสียงสนับสนุนนายพิธาที่มีแค่แปดพรรคร่วมไม่ถึงกึ่งหนึ่งของรัฐสภาคือสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง ทางหนึ่งที่พูดกันว่าก้าวไกลอาจแก้เกมได้ก็คือโหวตเลือกนายพิธาไปเรื่อยๆจนกว่าสวชุดนี้จะหมดวาระในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่เมื่อนายวันนอร์พูดชัดเจนว่าเสนอโหวตนายพิธาได้แค่สองครั้งก็แปลว่านายพิธาหมดโอกาสที่จะเป็นนายก ด้านรองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสระชัยอดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชมองว่า สำหรับการโหวตเลือกนายกยัง ห้าสิบ ห้าสิบ เป็นไปได้ทุกทางเพราะแม้ก้าวไกลจะไม่ได้ตำแหน่งประธานสภา แต่ยังได้เก้าอี้รองประธานสภาโดยแปดพรรคร่วมโหวตให้ครบสามร้อยสิบสองเสียงซึ่งสะท้อนว่าแปดพรรคร่วมมีเอกภาพมากกว่าขั้วอำนาจเดิม แต่การโหวตเลือกนายกยังมีด่านสำคัญคือสวซึ่งหากก้าวไกลได้ไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงโอกาสที่นายพิธาจะเป็นนายกคงจะยาก แนวคิดที่จะให้ประธานสภาสั่งให้โหวตชื่อนายพิธาไปเรื่อยๆจนกว่าสวชุดปัจจุบันจะหมดวาระนั้นในทางกฎหมายสามารถทำได้แต่ในทางปฏิบัติเชื่อว่าไม่น่าจะทำได้เพราะหากโหวตไปเรื่อยๆประเทศพังแน่ หากโหวตชื่อนายพิธาไปเรื่อยจะเกิดคำถามต่อพรรคก้าวไกลว่าระหว่างผลประโยชน์ของพรรคกับผลประโยชน์ของประเทศอะไรสำคัญกว่า ในขั้วรัฐบาลเดิมอาจจะมีเสนอชื่อใครขึ้นมาแข่งแล้วโหวตม้วนเดียวจบก็ได้เพราะมีเสียงสวหนุนอยู่ หรือหากเพื่อไทยเห็นว่าโหวตให้นายพิธาหลายครั้งแล้วไม่ผ่านอาจจะย้ายไปจับกับขั้วอำนาจเดิมแต่เพื่อไทยต้องตอบคำถามประชาชนในเรื่องความชอบธรรมให้ได้ รองศาสตราจารย์ยุทธพรระบุ อย่างไรก็ดีแม้นายพิธาจะไม่ได้เป็นนายกแต่ก้าวไกลยังหวังว่าอย่างน้อยนโยบายที่ตั้งใจไว้อย่างการออกกฎหมายนิรโทษกรรมคดีแสดงออกทางการเมืองและการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพ จะได้รับการผลักดันจากพรรคร่วมตามข้อตกลงในการเสนอชื่อนายวันนอร์เป็นประธานสภา แต่ก้าวไกลต้องตื่นจากฝันเพราะหากฟังซุ้มเสียงจากผู้ใหญ่ของพรรคเพื่อไทยอย่างนายสุทินคลังแสงสสบัญชีรายชื่อในฐานะรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่ล่าสุด ออกมาบอกว่า เพื่อไทยไม่ได้ดูรายละเอียดในคำแถลงการที่มีเรื่องนิรโทษกรรมและการปฏิรูปกองทัพอยู่ด้วย แต่พรรคเพื่อไทยเคยแสดงความเห็นไปแล้วว่าเรื่องการนิรโทษกรรมหากอยู่ใน เอ็ม โอ ยู ไม่เหมาะสมและไม่เห็นด้วย อย่างไรก็ดีจะไม่เป็นปัญหาถึงขั้นต้องตกลงกันใหม่เพราะคำแถลงการคุยกันได้ตามสถานการณ์และคงต้องพูดคุยกันอีกเล็กน้อยเพราะเจตนารมณ์ของเรายืนยันชัดเจนตั้งแต่ทำ เอ็ม โอ ยู นายสุทินกล่าว จากข้อความดังกล่าวชัดเจนว่าเพื่อไทยจะไม่สนับสนุนการออกกฎหมายนิรโทษกรรมและอาจรวมถึงการปฏิรูปกองทัพด้วยซึ่งแปลว่าการที่ก้าวไกลยอมสละเก้าอี้ที่ประธานสภาซึ่งยื้อแย่งกับเพื่อไทยมายาวนานนั้นก้าวไกลไม่ได้อะไรเลย และข้อสงสัยที่ว่าเหตุใดนายพิธาและสสพรรคก้าวไกลซึ่งเดินทางไปร่วมประชุมพรรคในวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่างมีสีหน้าเคร่งเครียดตลอดวัน ก่อนที่ช่วงเย็นนายพิธาและแกนนำพรรคร่วมจะตั้งโต๊ะแถลงว่าพรรคร่วมจะเสนอชื่อนายวันนอร์เป็นประธานสภา ก็มาเฉลยหลังจากที่ทั้งพรรคก้าวไกลและเพื่อไทยต่างออกมาอธิบายถึงที่มาที่ไปในการเสนอชื่อนายวันนอร์ซึ่งได้ข้อสรุปว่า แท้จริงแล้วคนที่เสนอชื่อนายวันนอร์ไม่ใช่ก้าวไกลอย่างที่มีข่าวออกมาในช่วงแรก โดยนางอมรัตน์โชคปมิตติกุลกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ว่า พรรคก้าวไกลเป็นผู้ส่งเทียบเชิญนายวันนอร์แต่เป็นพรรคเพื่อไทยที่ไปคุยกับก้าวไกลโดยมีรายงานข่าวจากที่ประชุมสสพรรคเพื่อไทยว่าที่ประชุมเห็นชอบเสนอชื่อคนกลางคือนายวันมูหะมัดนอร์มะทาหัวหน้าพรรคประชาชาติชิงตำแหน่งประธานสภา จากนั้นให้คณะเจรจาไปประสานพูดคุยกับทางพรรคก้าวไกล ซึ่งหมายความว่าเพื่อไทยเป็นคนเลือกนายวันนอร์ขณะที่พรรคก้าวไกลไม่สามารถปฏิเสธข้อเสนอของเพื่อไทยได้ ทางก้าวไกลจึงต้องไปส่งเทียบเชิญนายวันนอร์เพราะแม้ก้าวไกลจะเป็นพรรคที่มีคะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งแต่หากไม่ยอมแบ่งอะไรให้พรรคร่วมเลยเพื่อไทยซึ่งมีอำนาจต่อรองมากกว่าอาจจะย้ายไปจับขั้วกับพรรคอื่น ทิ้งให้ก้าวไกลกลายเป็นฝ่ายค้าน อีกทั้งอย่าลืมว่านายวันนอร์นั้นมีความสนิทสนมกับเพื่อไทยมายาวนานเพราะเขาเคยสังกัดพรรคไทยรักไทยซึ่งเป็นต้นกำเนิดของพรรคเพื่อไทยในปัจจุบัน โดยมีตำแหน่งเป็นถึงรองหัวหน้าพรรคจึงเป็นคนที่เพื่อไทยสามารถไว้วางใจได้ว่าจะควบคุมสภาไม่ให้มีการเสนอกฎหมายที่อาจนำไปสู่ปัญหา แน่นอนว่าเป้าหมายหลักในการออกกฎหมายนิรโทษกรรมคดีที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกทางการเมืองของพรรคก้าวไกลนั้น เพื่อช่วยเหลือแกนนำทางการเมืองทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ซึ่งล้วนต้องคดีหนึ่งหนึ่งสองจากการเคลื่อนไหวในลักษณะจาบจ้วงให้ร้ายสถาบัน ไม่ว่าจะเป็นนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าซึ่งถูกอัยการสูงสุดสั่งฟ้องในฐานความผิดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองและนำเข้าระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรตามมาตราสิบสี่ของพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์จากการเผยแพร่ เฟซบุ๊กไลฟ์หัวข้อวัคซีนพระราชทานใครได้ใครเสียนายปิยบุตรแสงกนกกุลผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกลซึ่งถูกตำรวจยื่นฟ้องในฐานความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองจากกรณีที่นายปิยบุตรโพสต์ข้อความลงในสื่อออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องการปฏิรูปภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย รวมถึงคดีของนักเคลื่อนไหวแถวหน้าของด้อมส้ม อย่างรุ้งปนัสยา สิทธิจิรวัฒนกุล เพนกวินพริชชิวรักษ์ แบม อรวรรณภู่พงษ์ ตะวันทานตะวันตัวตุลานนท์ และหยกเยาวชนอายุ สิบห้า ปี ซึ่งทุกคนล้วนมีความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โดยหลายฝ่ายเชื่อว่า หากเยาวชนเหล่านี้ได้รับการนิรโทษกรรม ก็กลับมาเป็นแกนหลักในการเคลื่อนไหวจาบจ้วงให้ร้ายสถาบัน อีกทั้งยังส่งผลให้มีการจาบจ้วงสถาบันเพิ่มมากขึ้น เพราะเชื่อว่าทำแล้วไม่มีความผิด แต่หากกฎหมายนิรโทษกรรมไม่ได้รับการสนับสนุน และนักเคลื่อนไหวของด้อมส้มต้องคดีม หนึ่งหนึ่งสอง กันมากขึ้น ความกล้าที่จะเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสถาบันก็จะลดน้อยลง ขณะที่ความหวังที่จะแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง นั้นดูริบหรี่ ดังนั้นเป้าใหญ่ของก้าวไกลและเครือข่ายก็คงเป็นไปไม่ได้ ขณะที่การแก้ไขกฎหมายเพื่อปฏิรูปกองทัพนั้น หากเพื่อไทยไม่สนับสนุน ความหวังที่ก้าวไกลจะยกเลิกสภากลาโหม ยกเลิกกอรมน ลดขนาดกองทัพ และสกัดการรัฐประหาร ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อเป้าหมายบางอย่างของก้าวไกล ก็คงเป็นไปไม่ได้เช่นเดียวกัน ชี้ว่าการได้ตำแหน่งประธานสภา มีผลต่อการแก้ไขกฎหมายอยู่บ้าง ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกในการบรรจุระเบียบวาระการประชุม แต่ทั้งนี้ต้องเชื่อมโยงกับการทำงานของวิปว่าด้วยประธานสภาคนเดียวคงทำงานได้ไม่มาก ต้องทำร่วมกับวิปด้วย อย่างไรก็ดี ในการแก้ไขกฎหมายนั้น แม้จะเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ก็ไม่จำเป็นต้องลงมติไปในทิศทางเดียวกัน ขึ้นอยู่กับดุลพินิจเพราะเป็นเอกสิทธิ์ของสสแต่ละคน ประธานสภาอาจจะเสียงดังกว่า สามารถดำเนินการได้หลายอย่าง แต่การผลักดันเรื่องใดเป็นพิเศษนั้นคงทำไม่ได้มากนัก เพราะมีกลไกของวิปถ่วงดุลอยู่พอสมควร จึงต้องขึ้นอยู่กับเสียงข้างมาก อย่างไรก็ดี สุดท้ายแล้ว ถ้าวิปอยากบรรจุระเบียบวาระแก้ไขกฎหมาย แต่ประธานสภาไม่เซ็นอนุมัติก็บรรจุไม่ได้ รองศาสตราจารย์ยุทธพรกล่าว นอกจากนั้นประเด็นหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือพรรคก้าวไกลมีนโยบายที่จะให้สภาเยาวชนที่ก้าวไกลปลุกปั้นเข้ามามีบทบาทในการเมืองระดับประเทศ โดยอาจจะขึ้นตรงกับประธานสภา ซึ่งกลไกของสภาเยาวชนจะเป็นหนึ่งในขุมกำลังหลักของก้าวไกล ที่จะใช้กดดันและขับเคลื่อนเป้าหมายทางการเมืองของพรรค แต่เมื่อประธานสภาไม่ใช่คนของก้าวไกล การดำเนินการเรื่องนี้คงเป็นไปได้ยาก ทั้งนี้จากข้อมูลพบว่าสภาเยาวชนที่ปลุกปั้นโดยพรรคก้าวไกลนั้นมาจากการเลือกตั้ง โดยให้สภานี้อยู่ภายใต้การดูแลของสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ที่สำคัญจะมีอำนาจและส่วนร่วมทางการเมืองไม่ต่างจากสสอันได้แก่ หนึ่ง เสนอร่างกฎหมายต่อรัฐสภาได้ เทียบเท่ากับการที่ประชาชนลงชื่อเสนอร่างกฎหมาย หนึ่งหมื่น รายชื่อตามรัฐธรรมนูญ สอง เสนอตัวแทนเข้าไปมีส่วนร่วมในกรรมาธิการที่เกี่ยวข้อง สาม ตั้งกระทู้กับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องให้มาตอบในสภาได้ปีละอย่างน้อยสองครั้ง สี่ เสนอความเห็นและข้อเสนอแนะโดยตรงไปที่คณะรัฐมนตรี แต่ที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งคือเด็กเหล่านี้ยังไม่มีวุฒิภาวะและฐานข้อมูลเพียงพอที่จะเข้ามาขับเคลื่อนงานทางการเมือง และมีโอกาสสูงที่จะถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อเคลื่อนไหวแทนนักการเมืองตัวจริง ดังนั้นแนวคิดนี้จะนำไปสู่ความปั่นป่วนวุ่นวายในบ้านเมืองอย่างแน่นอน อย่างไรก็ดีที่น่าจับตาอย่างยิ่งคือหมากต่อไปในการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี หากนายพิธาไม่ผ่านการลงมติทั้งสองครั้ง และจำเป็นที่พรรคเพื่อไทยต้องย้ายขั้ว ซึ่งถึงที่สุดแล้ว เพื่อไทยก็สามารถอ้างได้ว่าไม่สามารถร่วมกับก้าวไกลได้ เพราะเพื่อไทยชัดเจนตั้งแต่ต้นว่าไม่สนับสนุนกฎหมายนิรโทษกรรม Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ